สวัสดีครับ ผม Golf Jakkapun รีวิววันนี้พบกับ Toyota Yaris ปรับปรุงใหม่รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง มีอะไรปรับปรุงกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ รถคันนี้ Toyota Yaris Sport Premium สี Two Tone ก็คือเป็นสีแดงสลับกับหลังคาสีดำที่ออกแบบมาเป็นตัวใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท สามารถจับจองได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปดูข้อมูลพื้นฐานเรื่องอื่นๆกันนะครับ เริ่มต้นจากบอดี้นะครับ บอดี้ของเราเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู ด้านขุมพลังนะครับ รถยนต์คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ อี เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับที่จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลย เครื่องยนต์ตัวนี้มาควบคู่กับเกียร์ ซี วี ที ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ ซี วี ที เนี่ยที่จะทำให้ท่านนะครับขับรถออกตัวเนี่ยได้อย่างนิ่มนวล แล้วก็พอควบคู่กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำให้เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยครับ ต่อมาเราไปดูเรื่องของดีไซน์นะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับด้านหน้ามาดูด้านแรกเลยนะครับ ตรงนี้เลยไฟหน้านะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบ แอล อี ดี เป็นแบบ Multi Reflector ไฟหน้าที่จะส่องสว่างได้เวลากลางวันเนี่ยก็จะมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็เวลาที่มองกลางคืนเนี่ยก็จะบอกว่าไฟหน้าตัวนี้ทำให้เป็นหลอด แอล อี ดี ส่องสว่างกับการสะท้อนแบบ Multi Reflector เนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับถัดลงมาด้านล่างนิดนึง อันนี้คือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ shape ของตรงไฟตัดหมอกด้านหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี เนี่ย shape ตรงเนี้ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับทำให้เรื่องของรู้สึกด้านหน้าเนี่ยมันรู้สึกดุดันมากยิ่งขึ้นรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นครับขยับมาติดนึงตรงนี้เลยนี่ อันนี้เราเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับตรงโลโก้ของเราเนี่ยจากเดิมนะครับตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมฮะตอนนี้เราทำให้เป็นสีดำเพราะมันเป็นสีดำเนี่ยมันเลยดูเข้ากับตัวรถทั้งหมด เวลาที่ไปที่ไหนเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูดุดันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ถัดลงมาดูแผงรังผึ้งข้างล่างบ้างนะครับแผงรังผึ้งก็ออกแบบมาให้ดูสวยงามนะครับทำให้เรื่องของเวลาคนที่มองมาจากมุมด้านหน้าเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ารถคันนี้มันดูเท่ดูสปอร์ตสมกับการที่เป็นรถยาริสมากเลยครับ ต่อมามาดูล้อของเรามากนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะ Sport Premium เราได้เปลี่ยนดีไซน์ล้อแบบใหม่นะครับ ให้ล้อเนี่ยมันดูมีความลักษณะที่แตกต่างเป็นตัวท็อปมากยิ่งขึ้น ดูความเป็นโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สีดำปัดเงาขนาด สิบห้า นิ้ว ต้องบอกว่ามาพร้อมกับยางซีรีส์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า บอกเลยว่าสามารถรองรับน้ำหนักรถได้ดี แล้วก็เกาะถนนการซับแรงกระแทกการรีดน้ำยางตัวนี้ทำได้ดีมากเช่นเคยครับ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกให้ครับสำหรับรถยาริสรุ่นนี้ เลื่อนขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะฮะจะเจอเรื่องของกระจกมองข้างที่เป็นสีดำบอกเลยว่าออกแบบมาเป็นสีดำเนี่ยคือมันสวยมากมันตัดกับตัวสีมากนะครับแล้วก็ตรงเสา A เสา A ที่ลามไปถึงข้างบนนะครับ รวมถึงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วยเป็นสี two-tone ซึ่งเราทำสีดำมาจากโรงงานไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ข้างบนนี่คือทำสีมาเรียบร้อยเลย ส่วนด้านหน้าสุดนะครับ กระจกหน้าเราเป็นแบบ acoustic glass ด้วยกระจกที่จะกันเสียงรบกวนทำให้เวลาที่ขับรถไปเนี่ยเสียงจะเข้าห้องเนี่ยจะมีกระจกเนี่ยช่วยซับเสียงให้อีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ การเข้าออกประตูรถเนี่ยก็จะใช้เรื่องของ smart key สามารถกดปุ่มแล้วก็สามารถปลดล็อกและเข้าล็อกได้เลย ตัวก้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านนี้เลื่อนมาด้านหลังก็จะเจอสีเดียวกัน ด้านหลังข้างบนนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะโดดเด่นของรุ่นนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามนะครับ เลื่อนมาข้างหลังสุดได้เลยฮะ ด้านหลังสุดสิ่งที่เราจะเจอนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบใหม่สำหรับเรื่องของสเกิร์ตด้านท้าย แล้วก็เรื่องของดีไซน์พอมันออกแบบมาใหม่เนี่ยรถก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สวยมากมากยิ่งขึ้นครับ สังเกตเรื่องของสเกิร์ตท้ายนะครับ จะเป็นสเกิร์ตที่ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลย เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เรามีให้นะฮะกล้องมองหลังเรามีให้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเรื่องของก้านปัดน้ำฝนด้านหลังอีกด้วย รวมถึงด้านบนนะครับสปอยเลอร์หลังทำเป็นสีเดียวกับตัวหลังคาเลยเป็นสีดำออกแบบมาให้สวยงามมากครับ รถคันนี้มีไล่ฝ้าหลังเรียบร้อย แล้วก็มีเรื่องของไฟเบรกดวงที่ สาม เพิ่มความปลอดภัยให้ขณะขับขี่สำหรับคนที่ตามมาด้านหลังอีกด้วยครับ ส่วนไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่จะมีลักษณะเป็นเส้นเป็นลาย guiding นะครับ เพิ่มความสวยงามเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้เข้าไปอีกด้วยครับ และด้านข้างนะครับก็ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถรองรับน้ำมันนะครับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า สามารถเติมได้เลยครับ ปลอดภัยสำหรับรถคันนี้แน่นอน เราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะครับ เวลาที่เราเปิดมาเนี่ยด้านท้ายก็จะล็อกแบบไฟฟ้าให้ ด้านท้ายสามารถมีที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมาก มีเขาเรียกว่าม่านบังสัมภาระให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในขณะที่เราไม่ได้ติดฟิล์มข้างบนเนี่ยเข้มมาก ตัวเนี้สามารถช่วยได้ เบาะด้านหลังสามารถพับได้เป็น สี่สิบ หกสิบ ทำให้เพิ่มความจุในการเก็บสัมภาระได้เยอะมากยิ่งขึ้นครับ เราไปชมด้านในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกัน แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะออกแบบมาให้เป็นพิเศษก็คือมีวัสดุเป็นหนังนะครับอ่าแล้วก็บุด้วยฟองน้ำอย่างดีทำให้เวลาที่เราพักแขนด้านขวาเนี่ยรู้สึกนุ่มนวลข้างนะครับวัสดุตกแต่งก็เป็นสีเมทัลลิกออกแบบมาให้ดูสวยงาม ดูเนี่ยไม่ได้เป็นรอยง่ายพอมาเข้ามาถึงภายในนะครับ สิ่งที่ดูมีการเปลี่ยนแปลงที่อย่างได้เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของพวงมาลัยพวงมาลัยมีการหุ้มหนังมาแบบพิเศษใหม่ สามารถกลับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ด้านในเนี่ยก็ดูโอโถงดูมีความกว้างมากสำหรับรถอีโคคาร์มาลงลึกที่พวงมาลัยนิดนึงนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถที่จะเลือกรับสายวางสาย เปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ได้เลย รวมถึงพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็ยังสามารถควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ได้อีกด้วย สิ่งที่จะเห็นก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ปุ่ม Start ของเรา ปุ่ม Start ของเราเป็น Push Start นะครับ สามารถทำง่ายมากเพียงแค่เหยียบเบรกและกด Start รถของท่านก็ Start ได้เรียบร้อยแล้ว ลงมาด้านล่างนิดนึงจะมีปุ่มควบคุมนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มาพร้อมกับรถคันนี้เป็น Toyota Safety Sense อันดับแรกเลยจะคือเห็นจะเป็นเห็นรูปรถนะครับ ออกซ้ายออกขวาก็คือ Lane Departure Alert นั่นเอง รถคันนี้มี Lane Departure Alert เพื่อเตือนให้เวลาที่เราออกนอกเลนถนนด้วย ด้านล่างก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนนะครับ Pre-Collision System จะทำให้ท่านนะครับปลอดภัยก่อนการชน เพราะเวลาที่รถคำนวณว่าจะเกิดอุบัติเหตุ รถจะมีเสียงเตือนมาให้ท่านก่อนเพื่อที่จะให้ท่านเหยียบเบรกได้ครับ ด้านขวานะครับจะมีระบบ วี เอส ซี และ ที อาร์ ซี ระบบป้องกันการลื่นการไถลและระบบควบคุมการทรงตัว ส่วนด้านล่างจะมีปุ่ม A Start Stop Engine เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถปิดเปิดระบบ Start Stop Engine ของเราได้ด้วยครับ ต่อมาด้านหน้านะครับ หน้าจอหน้าปัดของเราเนี่ยเป็นหน้าจอออปติตอนขนาดใหญ่ สามารถแสดงผลได้นะครับ ระหว่างเรื่องของการวัดรอบ แล้วก็เรื่องของความเร็วรถด้วย หน้าจอตรงกลาง เอ็ม ไอ ดี ก็เป็นหน้าจอที่สามารถแสดงผล สามารถแสดงผลเรื่องของอัตราการสิ้นเปลือง เรื่องของน้ำมันว่ามีกี่ขีด สามารถแสดงได้ตรงนี้เลย ถัดมาด้านล่างนิดนึงครับ จะเจอเรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าของเรามีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ด้วย สามารถเปิดปิดไฟตัดหมอกได้ตรงก้านไฟด้านขวา เลื่อนมาด้านซ้ายนิดนึง รถคันนี้เป็นรถอีโคคาร์ที่มีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ยก็จะสามารถปัดได้แบบอัตโนมัติ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องปรับ speed เลย รถคันนี้สามารถดูแลให้เรียบร้อยเลยครับ และด้านในอย่างอื่นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นเริ่มจากด้านบนสุดเลย เราจะเจอนี่เลยครับ กล้องบันทึกนะครับ นอกจากกล้องบันทึกที่เรามีให้แล้วเนี่ย มันยังมีทั้งบันทึกด้านหน้าและก็ด้านหลัง เพิ่มความเรื่องของปลอดภัยในขณะที่เราขับขี่และเกิดอุบัติเหตุ กล้องบันทึกหน้าหลังก็จะช่วยทำให้เราสามารถบันทึกภาพได้ด้วยนะครับ ขยับมาตรงข้างๆ กล้องจะเจอกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติสามารถเลือกที่จะปิดเปิดได้ เวลาที่เกิดแสงสว่างมากเกินไปเนี่ยรถก็จะสามารถที่จะปรับให้แสงเนี่ยมันพอดีกับสายตาของเราได้ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยที่เรายังคงเก็บไว้ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชัน Apple CarPlay ได้นะครับ สะดวกสบายเพียงแค่เสียบสายเท่านั้นเอง เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเจอเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถที่จะกดเปิดเพียงสัมผัสเดียวเท่านั้น สามารถเลือกที่จะเปิดออโต้ได้เลย ด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของหัวเกียร์ของเรา เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้โดยดันมาข้างขวา หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ที่แบบหุ้มหนังมาเรียบร้อย ด้านล่างก็จะมีเบรกมือนะครับ ที่พักแขนเนี่ยก็จะเป็นที่พักแขนแบบหุ้มหนังดูสวยงามมากเลยครับ ถัดมาเราไปดูเบาะกันบ้างนะครับ เบาะของเราก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่เป็นเบาะหนังที่บอกเลยว่านั่งแล้วสบายมาก ดูแล้วดูมีสง่าดูมีราศีอย่างมาก เป็นเบาะหนังที่เดินด้ายสีฟ้าอีกด้วย บอกเลยว่านั่งได้กระชับมากเลยครับรถคันนี้ รวมถึงผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำเป็นหนังสังเคราะห์สวยงามมากครับ และนี่คือทั้งหมดของ Toyota Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ อยากให้ผม Golf Jakkapun รีวิวรถรุ่นไหน อยากให้เอาตัวไหนมาคุยกันเนี่ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ วันนี้ผม Golf Jakkapun ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ